Exit เส้นทางสายปลาแดก ป่าฮ้าคนเมือง เช้านี้ผมก็ตื่นตามปกตินะครับ แล้วก็เดินชมสวนตามปกติ พบว่าในสวนผมครับมีเห็ด เขาตอกออกนะ เป็นเห็ดเล็กๆครับ เล็กกว่านิ้วก้อยซะอีกอะ ซึ่งเป็นเห็ดชนิดหนึ่งครับในตระกูลเห็ดโคนนะมันออก ผมก็เลยเอากระมังมาเก็บครับ เพื่อจะไปทำกับข้าวกินตอนกลางวันนะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนพูดชวนคุยเกี่ยวกับ ว่าทำการทำอาหารครับ และหนึ่งในเครื่องปรุงสำคัญที่พบเจอได้ในครัวไทยในปัจจุบัน นั่นก็คือปลาร้าครับ ไม่ว่าคุณจะเรียกมันในชื่อว่าอะไรครับ ปลาร้าปลาเจ่าปลาแดก ทั้งหมดเนี่ยคืออาหารชนิดเดียวกัน แต่อาจจะเรียกแตกต่างกันในหลากหลายกลุ่มชน และมีความแตกต่างกันบ้างในส่วนของดีเทล ในการปรุงมันขึ้นมา และทั้งหมดนี้คือการถนอมอาหารประเภทโปรตีนจากเนื้อปลาครับ และวันนี้ก็จะมาชวนพูดชวนคุยเกี่ยวกับเส้นทางสายปลาแดก หรือที่คนเมืองเรียกกันว่าปลาฮ้า ว่ามันมีรากเหง้าความเป็นมาอย่างไงครับ โดยเฉพาะรากเหง้าความเป็นมาที่เกี่ยวพันในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนี่แหละ พบข้อมูลจากแหล่งขุดค้นทางด้านโบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์ที่บ้านเชียงครับ พบเจอไหหมักปลาร้าและเศษซากของปลาร้าในไหมีอายุสืบเนื่องไปถึง 4,000 ปี ด้วยการพบเจอหลักฐานดังกล่าวครับ มันจึงทำให้คิดได้ว่ากลุ่มผู้คนผู้ซึ่งใช้วัฒนธรรมบ้านเชียงครับ น่าจะเป็นกลุ่มคนแรกๆที่มีวัฒนธรรมการกินปลาร้าขึ้นมาในเขตพื้นที่ดังกล่าว จากโลกก่อนมีอารยธรรมในยุคบ้านเชียง จวบมาจนถึงปัจจุบันครับในยุค 5G เราไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับว่าอาหารเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงอยู่ของสังคม และยิ่งด้วยสังคมโบราณครับ การเก็บตุนอาหารจึงเป็นสิ่งสำคัญ และการรู้จักถนอมอาหารก็ยิ่งสำคัญมากกว่า เพราะว่าเป็นการช่วยยืดอายุของอาหาร และเป็นการแปรรูปอาหารที่มันมีเหลือเฟือในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ให้มันมีกินไปตลอดทั้งปี กลุ่มผู้คนที่น่าจะเป็นกลุ่มคนแรกๆครับที่เริ่มทำปลาร้ากันในดินแดนอุษาคเนย์บ้านเราก็น่าจะเป็นกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ทางภาคอีสานครับ ยิ่งในเขตแม่น้ำ มูลชีกับแม่น้ำโขงเนี่ยน่าจะเป็นคนกลุ่มแรกๆที่รู้จักการทำปลาร้า เพราะอะไรครับทำไมพื้นที่ดังกล่าวจึงน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของว่าทำการก่อกำเนิดปลาร้า โดยส่วนตัวคิดนะครับมันน่าจะเกิดจาก2ปัจจัยทางธรรมชาติครับ ปัจจัยแรกคือช่วงฤดูฝนครับหรือฤดูมรสุม โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำชีมูลโขงครับ ซึ่งว่าปลามันก็ชุกชุมครับมีให้กินเหลือเฟือนะ พอมีปลาเหลือเฟือก็ต้องถนอมอาหารครับ การถนอมอาหารของผู้คนในยุคแรกๆครับก็น่าจะเป็นการถนอมอาหารแบบพื้นฐานที่สุดครับ ตากเก็บไว้ย่างเก็บไว้ครับ เพื่อให้มีปลากินยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อพ้นผ่านฤดูฝนเข้าสู่ฤดูแล้งครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานทางตอนใต้เขตพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้พื้นที่ดังกล่าวมีเกลือปะปนอยู่ในผิวดินเป็นจำนวนมากครับ เวลาน้ำมันระเหยไปมันก็เหลือเกลือตามผิวดิน ผู้คนในยุคต่อมาเริ่มวิธีการสกัดเกลือเอามาใช้ในการทำอาหารหรือเอามาใช้เป็นการปรุงอาหารครับ จึงเกิดวัตถุดิบหลักสำคัญ2อย่างขึ้นมาในพื้นที่ดังกล่าว 1คือปลาจากฤดูฝน 2คือเกลือจากฤดูแล้ง เมื่อชุมชนเกิดการปฏิสัมพันธ์กันหรือเกิดการเคลื่อนย้ายกัน จึงเกิดการแลกเปลี่ยนของอาหารและแร่ธาตุครับ จึงเกิดปลาร้าขึ้นมาในยุคสมัยต่อมา ปลาร้าหากว่าเราดูผิวเผินมันเป็นแค่อาหารชนิดหนึ่งนะครับแต่หากว่าเราจะวิเคราะห์กันได้ดีมันคือความมั่นคงทางด้านอาหารนะ วัฒนธรรมมันเริ่มจากความมั่นคงเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ครับเมื่อเริ่มมีความมั่นคงทางด้านอาหารก็จึงก่อเกิดการสร้างชุมชนเกิดขึ้นเมื่อเกิดชุมชนก็จะก่อเกิดวัฒนธรรมเกิดขึ้นครับก่อเกิดเป็นรัฐ และวัฒนธรรมปลาร้าเองครับ ก็จะไหลลงไปทางใต้ไปเป็นรากเหง้าของวัฒนธรรมเขมรโบราณ เมื่อวัฒนธรรมดังกล่าวขยับขยายไปพร้อมกับผู้คนไปตามลำน้ำโขงทางตอนบนมันก็จะกลายไปเป็นรากเหง้าของวัฒนธรรมล้านช้างครับ และเมื่อมันไหลไปทางทิศตะวันตก ไปผสมผสานกับผู้คนซึ่งอยู่ในพื้นที่ราบทางภาคกลางของประเทศไทยในปัจจุบันก็จะไปผสมผสานกับวัฒนธรรมผู้ใช้กะปิครับก็จะกลายมาเป็นกลุ่มวัฒนธรรมสยามขึ้นมา และกลุ่มวัฒนธรรมสยามนี่เองครับจะนำพาวัฒนธรรมการกินปลาร้าขึ้นไปทางตอนบนของแม่น้ำเจ้าพระยา จะไปผสมผสานกับกลุ่มผู้คนผู้ซึ่งไหลลงมาจากทางตอนบนคือกลุ่มผู้ใช้วัฒนธรรมการกินถั่วเน่าจะผสมผสานกันจนกลายเป็นกลุ่มวัฒนธรรมล้านนาขึ้นมา เมื่อเล่ามาถึงตรงนี้ก็เก็บเห็ดเสร็จพอดีครับในช่วงที่เก็บเห็ดก็มีตดโต๊ดเนี่ยครับคอยเป็นเพื่อนเป็นไก่ที่เชื่องมากครับเวลาผมไปไหนมาไหนในสวนก็คอยติดตามอยู่ตลอด และพอถึงตรงนี้ก็เก็บเห็ดได้นิดหน่อยครับคงจะต้องไปหาวัตถุดิบเพิ่มในสวน ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาต้นฤดูฝนครับมีผักหลายอย่างออกนะ ผมก็จะไปหาผักนางแลวหาหน่อไม้แล้วก็หาผักชะอมครับมาแกงรวมกันกับเห็ดที่เก็บได้ และก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับในเครื่องปรุงอาหารของคนเมืองหรือคนภาคเหนือนั่นก็คือปลาร้าครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างปลาร้าของคนเมืองกับคนอีสานนั่นคือการนำปลาร้ามาใช้และการหมักปลาร้าครับ ในความต่างของการนำปลาร้ามาประกอบอาหารกับการผลิตปลาร้าของคนเหนือและคนอีสานครับ มันเกิดจากการรับวัฒนธรรมของกลุ่มคนที่แตกต่างกัน อย่างเช่นกลุ่มคนทางเหนือครับรับวัฒนธรรมการทำปลาร้ามาจากกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มขอม มีศูนย์กลางอำนาจครับในเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนบนอยู่ที่สุโขทัย ซึ่งกลุ่มคนที่เคยเป็นบรรพบุรุษของคนสุโขทัยที่ถูกเรียกว่าขอมหรือกล่อมเนี่ย กลุ่มผู้คนดังกล่าวก็รับวัฒนธรรมการทานปลาร้าหรือการผลิตปลาร้ามาอีกทีครับจากกลุ่มคนในเขตทางตอนใต้ในเขตที่ราบเจ้าพระยาครับมันเป็นการรับวัฒนธรรมมาเป็นทอดๆครับแล้วปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมนั้นให้เข้ากับชุมชนให้เข้ากับพื้นที่ครับจากอดีตจนถึงปัจจุบันครับสุโขทัยก็ยังเป็นแหล่งผลิตปลาร้ารายใหญ่ที่สุดของพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งปลาร้าจากสุโขทัยมีความแตกต่างจากปลาร้าที่ผลิตจากพื้นที่ภาคอีสานครับอันเนื่องมาจากกระบวนการผลิตวัตถุดิบการผลิตครับแตกต่างกัน ปลาร้าที่ผลิตในสุโขทัยไม่ได้ใส่ข้าวคั่วลงไปในขั้นตอนการผลิต มันเลยทำให้ รสชาติกลิ่นถูกปากกับผู้คนในเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนบน มันก่อให้เกิดคำถามครับทำไมสุโขทัยจังหวัดเล็กๆซึ่งฤดูฝนครับน้ำท่วมฤดูแล้งน้ำขาดแคลนจังหวัดนี้ถึงสามารถผลิตปลาร้าขายตั้งแต่อดีตยุคก่อนจะมีชาติรัฐมาจนถึงยุคที่เป็นชาติไทยในปัจจุบัน ทำเลและที่ตั้งของสุโขทัยเป็นคำตอบครับว่าทำไม รัฐเล็กๆอย่างสุโขทัยจึงกลายมาเป็นอาณาจักรได้ในช่วงยุคสมัยหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ เนื่องมาจากสุโขทัยตั้งอยู่ในกึ่งกลางของเส้นทางการค้าข้ามภาคพื้นทวีป เส้นทางนี้จะเริ่มต้นที่อ่าวตังเกียในอาณาจักรในเวียด ทะลุยังอาณาจักรล้านช้างผ่านเข้ามายังสุโขทัยที่ด่านซ้าย แล้วไปทะลุออกที่แม่สอดครับลงแม่น้ำสารวินแล้วไปยังอ่าวมอตมะ ด้วยตำแหน่งของเมืองสุโขทัยที่ตั้งอยู่กึ่งกลางของเส้นทางการค้าดังกล่าว ทำให้สุโขทัยกลายเป็น สถานีการค้าของโลกยุคโบราณไปในตัว นอกจากนั้นสุโขทัยยังเป็นพื้นที่รับน้ำของแม่น้ำสำคัญหลายสาย เลยทำให้ในช่วงฤดูฝนสุโขทัยจะมีความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรปลา มีแค่ปลาอย่างเดียวก็คงจะไม่พอนะครับสุโขทัยต้องมีเกลือด้วยและแหล่งเกลือที่สำคัญของสุโขทัยนั่นก็คือแหล่งเกลือจากเมืองนครไทยครับ และเมืองนครไทยนี่เองครับที่นักวิชาการในปัจจุบัน เชื่อว่าเป็นเมืองลาดของพ่อขุนผาเมือง หนึ่งในขุนที่ร่วมการขับไล่ ขอมสบาดโขนลำโพงออกจากเมืองสุโขทัย พอมาถึงตอนนี้สุโขทัยก็มีครบทุกอย่างครับ มีทำเลค้าขายที่ดีมีทรัพยากรที่ดีครับในการทำเป็นสินค้าโอท็อปขาย และที่สำคัญครับสุโขทัยยังมีความสัมพันธ์กับกลุ่มรัฐผู้ซึ่งผลิตเกลือนะครับ ในการค้าโลกยุคโบราณครับเกลือก็เปรียบเสมือนกันตาครับใช้เป็นสื่อกลางในการค้าขายแลกเปลี่ยนได้ ไม่ว่ากลุ่มพ่อค้าจะขึ้นเหนือหรือล่องใต้ไปตะวันออกหรือมาตะวันตกครับก็ต้องผ่านพื้นที่สุโขทัยเพื่อมาแลกเปลี่ยนสินค้ามาซื้อเกลือมาซื้อปลาร้าครับเพื่อเป็นเสบียง สุโขทัยกลายเป็นชุมทางทางด้านการค้าและการส่งออกครับไม่ว่าจะเป็นส่งออกสินค้าและวัฒนธรรมครับ ล้านนาครับพื้นที่ติดกับสุโขทัยก็เลยรับวัฒนธรรม ทั้งวัฒนธรรมภาษาศาสนามาจากสุโขทัยด้วย และอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่รับมานั่นคือวัฒนธรรมการทำอาหารด้วยปลาร้าจากสุโขทัยครับ โอท็อปที่สำคัญจากอดีตจนถึงปัจจุบันครับ นั่นก็คือปลาร้าปลากระดี รสชาติของปลาร้าปลากระดีจะเนื้อแน่นเหนียวมันครับ ถูกจริตกับลิ้นคนล้านนา ถูกจริตกับการทำอาหารแบบคนเมือง เนื่องมาจากการทำอาหารแบบคนเมืองครับ ใช้ปลาร้าปลากระดีซะส่วนใหญ่ ส่วนประกอบในการทำแกงแบบล้านนา ก็มีพริกหอม ฮ้า เกลือ ปลาร้าที่ใช้จะเป็นปลาร้าปลากระดี นำมาลาบหรือนำมาสับให้ละเอียดครับ และนำมาเป็นส่วนหนึ่งของการตำน้ำพริก คนเมืองจะไม่ใส่ปลาร้าหรือน้ำปลาร้าลงไปในแกงโดยตรง ฉะนั้นน้ำแกงที่ได้มาจึงมีลักษณะใส เค็ม มัน เผ็ด เป็นส่วนสำคัญของรสชาติอาหารแบบคนเมืองครับ หรือรสชาติอาหารเหนือ ไม่เพียงแต่อาหารประเภทแกงนะครับ อาหารประเภทยำหรือตำ เราก็ใช้เทคนิคเดียวกันนะครับ มีอาหารน้อยชนิดมากๆ ครับ ที่เราใช้วิธีการเจียวน้ำปลาร้าหรือทำน้ำปลาร้าขึ้นมาในการปรุงอาหาร โดยทั่วไปแล้วอาหารเหนือกับวัฒนธรรมการกินปลาร้ามักจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งขององค์ประกอบสำคัญของการตำน้ำพริก เราไม่มีวัฒนธรรมในการกินปลาร้าเป็นตัวๆ หรือการนำปลาร้ามาปรุงเป็นอาหารโดยตรง เหตุผลก็ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับ พื้นที่ภาคเหนือปลาค่อนข้างจะหายาก โดยเฉพาะปลาตัวขนาดใหญ่ เวลาเราได้ปลาตัวขนาดใหญ่มา เราจึงมักจะเลือกเอาไปใช้ปรุงเป็นอาหารชนิดอื่นนะครับ จึงนำเฉพาะปลาขนาดเล็กครับมาทำเป็นปลาร้า ไม่เพียงแต่ปลานะครับ สัตว์ชนิดอื่น เราก็เอามาทำเป็นฮ้านะครับ กบ เขียด อึ่ง จี๊น หมายถึงเนื้อนะครับ ก็เอามาทำเป็นฮ้าได้ แต่จะเรียกชื่อต่างกัน เช่น ฮ้าอึ่ง ฮ้ากบ ฮ้าเขียด แม้แต่เห็ดนะครับ ก็ยังมีฮ้าเห็ดเลย ความหมายในคำว่าฮ้าในภาษาเหนือ มันมีความหมายเท่ากับการถนอมอาหารโดยการหมัก ต่างจากพื้นที่อื่นครับ โดยเฉพาะพื้นที่ของคนทางภาคอีสานตามโขงชีมูล รวมไปถึงพื้นที่คนภาคกลางนะครับ จะมีปลาร้าหลากหลายขนาดมาก มีตั้งแต่ปลาสร้อยยันปลาชะโด ฉะนั้นเมื่อมีปลาตัวขนาดใหญ่พวกเนี้ยจึงมีการแปรรูปปลาร้าได้ค่อนข้างจะหลากหลาย หรือมีอาหารจากปลาร้าที่ค่อนข้างจะหลากหลาย นี่คือข้อแตกต่างทางด้านภูมิศาสตร์ที่ส่งผลต่อวัฒนธรรมในการประกอบอาหารประเภทปลาร้าขึ้นในแต่ละท้องถิ่น ในเส้นทางสายปลาแดกของกลุ่มผู้บริโภคปลาร้าในปัจจุบันครับ กลุ่มคนที่เข้มแข็งและโดดเด่นที่สุดนั่นก็คือกลุ่มผู้บริโภคปลาร้าจากภาคอีสานของไทย กลุ่มคนดังกล่าวมีความเข้มแข็งทางด้านวัฒนธรรมการบริโภคปลาร้าเป็นของตนเองมากครับ จนสามารถสร้างซอฟต์พาวเวอร์ สร้างน้ำปลาร้าผลิตออกขายทั่วฟ้าเมืองไทย ยันไปจนถึงต่างประเทศ หลายครั้งครับที่ผมซื้อน้ำปลาร้าขวดมาใช้ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกผิดกับดวงวิญญาณบรรพบุรุษไปบ้างครับ แต่ว่าทุกครั้งที่ผมเหยาะใส่ลงไปในแกง หรือใส่ลงไปในส้มตำ ผมรู้สึกว่าผมทำกับข้าวได้อร่อยขึ้น ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ในความเข้มข้นในน้ำปลาร้า มันประกอบด้วยส่วนประกอบใดบ้าง แน่นอนครับ มันต้องมีมากกว่าเนื้อปลาร้าแน่นอน ความง่าย ความสะดวก ความอร่อย จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแพร่วัฒนธรรมผู้กินปลาร้าแบบคนภาคอีสานไปสู่คนภาคอื่น และนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นครับ ของซอฟต์พาวเวอร์ที่จะนำน้ำปลาร้าไทยไปสู่น้ำปลาร้าโลกก็ได้ และแกงเห็ดที่คุณเห็นในถ้วยเนี่ย ผมใช้น้ำปลาร้าแบบคนไทยอีสานนะครับ ที่เราเรียกกันว่าน้ำปลาร้าขวดนี่แหละ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกผิดกับดวงวิญญาณแห่งบรรพชนไปบ้าง แต่เนื่องจากความง่ายสะดวกไวอร่อย สิ่งเหล่านี้ครับมันตอบโจทย์กับคนยุคปัจจุบันได้ดีกว่า ถึงแม้ว่าจะรู้ว่านี่มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแห่งการดูดกลืนทางด้านวัฒนธรรมของผู้กินปลาร้าด้วยกัน แล้วเรื่องราวทั้งหมดในคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่เนื้อหาบางส่วนครับ ของเส้นทางสายปลาแดกที่มีมายาวนาน 4,000 ปีครับ จากที่ราบสูงภาคอีสานครับ มาจนถึงที่ราบแอ่งกระทะในภาคเหนือ และตอนท้ายก็เช่นเคยครับ ขอฝากคลิปนี้ด้วย หากว่าชื่นชอบและถูกอกถูกใจ ก็ช่วยกดกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้มีพลังสู้ต่อไปครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบอกว่า ไหว้สาลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม